สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขียน S หนึ่งกี่ครั้งแล้วนี่
เอ็มครั้งเดียว
ไม่เขียน S สอง
ก็เขียนเลยนะสิให้มันพอดีคน ออกมาเลย
ตอนนี้กำลังทำฉลากนะครับ
แล้วก็ S
หนึ่ง
บางมากเลย
เอาออกมาหนึ่ง
สอง
เพราะว่ามัน
เราให้สีชมพูจับก่อนเนาะ
เรียกเลย
สีฟ้าได้กี่เครื่อง
ชมพูจับฉลาก
สีฟ้าได้สองเครื่องเหรอ
สีฟ้าได้เครื่องเดียวครับ สีชมพูได้สองเครื่องครับ
ไหนใครเคยยี่สิบ
ก็พี่หวนไม่ได้มา
ขอพิเศษไม่มีบอก
เอาเป็นว่าถ้าเราจับแล้วเหลือใบหนึ่งสมมติว่าใบหนึ่งเป็นซัมซุง ก็คือให้พี่เหวิน
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้โกกีกำลังทำฉลากนะครับ โกกีกับบอสกำลังเฮ็ดฉลากนี่ของรางวัลพี่น้อง สีชมพูก็จะมีซังซุม
จากอันที่จากอันรีสอร์ทสปอร์ตกับไอ้แบรนด์ซู
ครับผม
support น้อง
อันนี้ของสีชมพูใช่ไหมเอาที่ว่ามีรางวัล
มันมีอันนี้ด้วยครับ
มันไม่มีรางวัล
อันนี้ของแถม ของแถม
อะไรไงมาแล้ว
มันอยู่ในถุงแล้วหมายถึงว่ามันเป็นของแถม
ใส่เยอะใช่ไหม
อันนี้คือรางวัลที่เราจะจับกันนะครับ ก็คือของที่สปอนเซอร์มอบให้นะครับ ก็จะมี ซังซุม นะครับ
ซัมซุง
ซัมซุง Galaxy Tab ซัมซุง Galaxy Tab นะครับของแบนซูนะครับ จากคุณพี่เล็กแบนซู แล้วก็ iPad Gen 9 จาก Resort Sport มุกดาหารนะครับ อันนี้ของสีชมพูนะครับ
สีชมพูพร้อมแล้วมาจับก่อน
อันนี้สีฟ้า สีชมพูจับฉลากครับ เอาไปข้างนอกกันได้ปะ บอสจะเป็นคนจับนะครับ คนที่จะจับรายชื่อคือบอสนะครับ เพื่อเป็นการยุติธรรม นะครับ
ทุกคนตั้งสติแล้วไปด้วยกัน
นี่นะครับ
ตอนนี้สมาชิกแต่ละสีครบอยู่ใช่ไหม
ครบครับ
ครบอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้อยู่ในมือบอสแล้วนะครับ โชคผู้ใดจะเป็นโตเป็นเต้ของผู้ใด
เดี๋ยว อันนี้ จะเป็นสีฟ้านะ
สีฟ้าอ่ะมันสีออกมันสีโตด้วยเนี่ย
ไม่ต้องแยกกัน
มาเช็ครางวัลอีกรอบหนึ่ง
สีฟ้าจะมี
มีอันเดียวครับ
สีฟ้าจะมีแค่อันเดียวค่ะ คือกาแล็กซี่
อันนี้ของสีฟ้า
ชมพูน่ะจะมี iPad ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
สีละแปดถูกไหม
ให้เพื่อนดูอยู่
ถูกไหม
ถูกไหมคะ
ไม่เล่นหรอกไม่เล่น
เดี๋ยวสีชมพูจับก่อนสีชมพูมีสองรางวัล
แชร์ลง
โอ้ยเต็ม iPad
สีฟ้า
สีชมพูจับก่อน
เข้ามาแล้วพี่อาร์มาจับกล้องไงนะ
จับคนละใบเหรอคะใช่จับคนละใบ
ถ้าใครได้ซัมซุงคนนั้นก็ได้
ได้เพจแม่นไล่เพจโตเกียว คนที่จะจับก็คือบอสนะครับพี่น้อง
เอาเราจับไม่ใช่เหรอ
จับคนละอันแมนจับ
ก็คือเดี๋ยวฟังเขากันแล้วก็จะไม่ต้องแบบว่ามีปัญหาก็คือ ในเนี้ยมันจะเป็นกระดาษเปล่าทุกใบเลยแล้ว มันจะมีแค่ใบเดียวเปิดขึ้นมาถ้าเกิดมีคำว่า iPad ก็คือได้ iPad ถ้าเกิดเปิดมาเป็นกระดาษเปล่าคือไม่ได้อะไร
คือดวงตัวเองนั่นแหละ
แค่นั้นอ่ะสีแรกเลยมาสีไหน
สีชมพู
อันนี้ครบปอ
มายืนอ้อมกัน
อ่ะก็สีผู้ขาดใครมั่ง
ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่มา
สีไหนขาดใครก็คือจับที่หลังจับแทนที่หลัง เอาคนที่อยู่สีชมพูมีใครบ้างนะ
ครบค่ะ2 4 6
เอาหันหน้าไปที่แกงแกงสีผู้แกงเนียว
แกงสีชมพู
พร้อมไหมพร้อมไหมตื่นเต้นตื่นเต้น
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
แกงจะได้เลยนะ
โอเคทุกคน
สีนี้กี่เครื่องนะ
2ค่ะอุ้ยทำไมหัวล่ะ
อ่ะอันนั้นรถตู้ใคร
ตู้เรา
มีสองคันนะคันที่มันไม่ต้อง
มาเลยมาเลยเอาต้องมาใกล้ต้องมานี่ต้องมานี่คนแรกมาเลย
ห้ามมองนะห้ามมองนะ
เอาสิแกว่าแล้ว
จับพร้อมกันได้ไหม
หยิบแล้วอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดเปิดพร้อมกัน
อย่าเพิ่งเปิด
อย่าห้ามเปิดเด็ดขาด
อย่าเพิ่งพีเด้อ
ตั้งจะมาคำว่าอย่าเพิ่งเปิดเด้อก
ระดาษเปล่าทุกอันนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีอันใดที่มันแบบว่าแบบ
ไม่ตอบเลยนะพี่ไว้
ปิดไว้อย่าเพิ่งเปิดอย่าเปิด
อย่าเพิ่งเปิด
ปิดไว้
หนีไว้
ปิดไว้เอง
หนีไว้จักรแลเองแล้วก็ออก
หนีไว้
ออกไป
อะไรเนาะมาเนี่ย
มันจะจางมากคือแบบ
มันจางมากมองไม่เห็นเลย
แม่เปิดบ้านมึงไม่เห็น
มองไม่เห็น
ก็จากแห้ง
มันจะขึ้นต้องสูง
อย่าเพิ่งเปิดเด้อดูเด้อ
อยู่ตามกับเห็นคือเก่าเพราะว่า
โนบายผู้บาอาจารย์ผู้ใดได้
เอาคนละแผ่นคนละแผ่น
เปิดพร้อมกันเลย
แล้วมันจะเรียงกันมันจะเรียงกันเนี้ยจะได้รู้ว่าใครเป็นใคร
มายืนเรียงกันทุกคน
เหลือใคร
มันเหลือสองแผ่น
ออสการ์มา
มันเหลือสองแผ่น
เอาก็เหลือสองแผ่น
เอาอีกแผ่นหนึ่งใคร
เอาอย่าดูสิอย่า
4
8นะ
เดี๋ยวสองได้ไง
2 4
นั่นถึงสีวะ
มหา
ไม่ใช่
เดี๋ยวดูใน
เรามี8 คน
ก็บอกว่ามีแปดบอกว่ามีแปด
ก็มีแปดคนสนะ
ก็8
คือไม่เจ็ดคน
ไม่เป็นไรครับมันมีอันนี้ก็
แต่ก็คือจังอุ้ยอ้าย
ยูริเออ
น้องยูริ
ยูริยูริ
อ่ะเปิดเลย
อ่ะ
อันนี้จะเป็นยูรินะ
ฮะมาพร้อมกันชุดพร้อมกัน
เข้าไป
ที่เดี๋ยวเวิร์ขึ้นกันอันนี้อะไรนะออกนะ
ซัมซุง
ซัมซุงไอแพด
โอเคอ่ะเอาเปิดเลย
1 2 3เปิด
เฮ้ย
เปิด
iPad ได้ iPad
พี่อาร์ต
เฮ้ย
พี่อาร์ตกับพี่ก้องนะฮะ หันมา
ไหนดูขอดูก่อน
ไม่ได้
โอ้
ได้อะไร
อันนี้ได้ iPad หรือเปล่า
ได้ซัมซุง
อันนี้ได้ซัมซุงนะฮะ
ซัมซุงก็ได้ iPad
ส่งมอบแล้วนะครับ
iPad นะคะ
อันนี้จากแบรนด์รีสอร์ทสปอร์ตแล้วก็อันนี้จากแบรนด์ซูอาขอบคุณทุกซี่
ขอบคุณแล้วงานที่เหลือก็คือ
ขอบคุณทุกแบรนด์ด้วยนะครับที่สนับสนุนนะครับผมแบรนด์โซด้วยนะครับผมแล้วก็รีสอร์ทสปอร์ตนะครับ
ส่วนอีกอันที่เหลือที่เขาไม่ได้มาจากก็คือไม่มีรางวัล
อ่า
ต่อไปสีฟ้า
สีฟ้ามาลูกมา
ได้แพ้จะขอยังมาใส่
สีฟ้ามาสีฟ้ามาเลย
ขอบคุณนะครับพี่ชาย
ขอบคุณนะ
สีฟ้านะฮะ ต่อไปนะครับ
ขอบคุณนะครับพี่ชาย
เจน9
มาสีฟ้าสีฟ้า
ไม่สีฟ้าไป
ไอแพดมา
รอบสีฟ้านะฮะ
เท่าไหร่อ่ะพี่อาร์ม
9,100 ครับ
อันนี้เป็นนะอันนี้เป็นซัมซุง
นะดวงอ่ะ
กาแล็กซี่แท็บเหมือนกันนะครับจากแบรนด์ซูเหมือนกันนะครับทุกคนโอเค
น้องอาร์ตได้ iPad นะคะ
เอาล่ะพี่น้องตอนนี้
เปิดนะ
โอ้ยใส่เส้นเลยผมนี่นี่
ใส่ได้มันโทรได้ด้วย
มันจางมาก
ใส่ซิมได้ด้วยได้นี่โอ้แต่ว่าบ่คักโคซ้ำในไอแพด
อย่าอ้วนๆนะอ้วนค่ะไม่อ้วนๆทางนู้น
โอ้ย
นั่งตรงนั้นแหละ
ความรู้สึกดีเหรอ
บอกแล้วว่า
คนนะอันนี้เดี๋ยวนะอันนี้พี่เบิร์นนะเดี๋ยวจะเปิดห้องการแทนพี่เบิร์นเด้อ
ไปเปิด
ซัมซุงกาแล็กซี่แท็บครับ
หนึ่งสองสาม
น้ำตาลได้นะครับ
ได้เหรอดวงดีแท้
ยี่หลีเรื่องคนเหนือดี
แม่นอยู่ดอก
ขอบคุณ
ได้อยู่
ๆนี่อย่างไรกล่องเลยล่ะ
บ่ฟ้าเพิ่นบ่ท่านมาคนแขนสกิปนี่ต้องมี
บอ
จะบีบว่าอะไรบอกจะบีบว่าอะไร
ใคร บอกว่าของเขาไปโลด
จับได้แต่ว่ามีรางวัลเหรอ
รางวัลพิเศษจากบอส
รถใครมาแล้วรถใครมาคันนี้
มาสองคันแล้วค่ะ
รถไป
ฟ้าประทานให้คนพูดไม่ชัดได้นะครับผมขอบคุณนะครับผม
วันนี้มีงานอยู่ที่อำเภอพายุครับ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุมวันนี้เราอยู่อำเภอพายุสุดิบอก
อำเภอ
พายุ
อำเภอพายุ
ลานหน้าอำเภอ
แดนเซอร์มาคันนี้นะ
ไปลูกไปเร็วๆไปโปกีไปเบิ้งของเขา วันนี้ก็คือได้กันครบทุกคนแล้วนะครับผมโอ้ยสนุกมาก สปอนเซอร์ใหญ่ใจดีแจก iPad ให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับผมแจก iPad แจก
พร้อมหรือยัง
อย่างไรเครื่องเลย อันนี้ดีขึ้นยังลูก
ดีแล้ว
อ่ะบอกซีเร็วเมื่อวานเป็นไงบ้างอัดเสียงไม่ได้เลย
เมื่อวานอัดไม่ได้มันแบบ
ไม่ได้ไปค่ายใช่ไหมเดี๋ยววันนี้จะจัดเพลงให้เยอะๆโทษถามมันลงแม่น้ำงอนไปแพ้สนาม
แปดสนาม
ของเด้อ
แปดสนามกับเป็นตอนเนี่ย
กินเกลือได้ไหน
พี่มันจับได้เก่งไหม
เอาละดังให้ดูเนี่ยถ่ายรูปอ่ะคนโชคดีทำไมแดนเซอร์ใจโชคดีจังวะได้แผ่นเลยอะ
ขอบคุณ รีซอร์สปอร์ตนะครับผมได้ iPad ครับผม
ก็ได้เหมือนกัน
กลับบ้านมันเดียวกลับมาดวงดีเลยนะงงมาก
กลับไปเข้าห้องน้ำครับบอส
ท้องเสียเอาไปเห็นถ่ายรูปกับแดนเซอร์ลำใหญ่อะไร
อ๋อเดี๋ยวอัพมานี่ครับ
อัพเลยเตะ
เราสิอัพมานี่
เอออัพเนี่ยเดี๋ยวจะไปแช่
ขอบคุณรีซอร์สปอร์ตนะครับผมขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักครับผม
ใครจะไปคันที่สอง
ชอปเปอร์ ค้นไประบอเตียงตู้เธอนั่น ใส่หลักชิ้นจากคือว่าเราทำทวง ไปเดี๋ยวดี เตรียมตัวไปคอนเสิร์ตนะครับอำเภอพายุจังหวัด ศรีสะเกษเด้อ โทรศัพท์ใครนี่ อย่าลืมนะ น้องบอลมาแล้ว
มาพร้อมทรงผมใหม่
เป็นไงบ้างหยุดหนึ่งวัน ไปทำอะไรมาบ้าง
ก็นอนครับนอนพักผ่อนแล้วก็ตัดผมมาครับผม
โอ้ยตัดผมใหม่แล้วเหรอนี่
ใช่ครับ
ป้าด
ตัดสั้นแล้วครับรอบนี้ แต่ว่า
แล้วไม่ได้ท้องเสียใช่ไหม
ไม่ได้ท้องเสียครับ ไม่มีอาการ
กระซิบเสียอะไรยังเห็นอยู่ของเก่าอยู่ เอาก็ละเสีย
คนละเสียครับผม
ไปลูกไป อย่าลืมของเด้อ พญาลืมของดีๆพญานี่ โชคดีจังโชคดีจัง
เพิ่นบันดาลไว้คนบอกว่าชาติได้ครับพี่น้อง
เอาไปที่สคริปต์ สคริปต์เมื่อนี้จะได้เพิ่มอยู่เด้อพ่อบ้าน เดี๋ยวจะบอกไปที่อะไรดอก ไปชิ้นจัง ให้เพื่อนเนี่ยขั้นไหนขั้นไหนเนี่ยขั้นไหนตั้งรองตอนนี้เดี๋ยว ตอนนี้ รถตู้สองคันเหรอเด้อนักร้องคันหนึ่ง แดนเซอร์คันหนึ่งมาส่งกันไปพี่น้อง
เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งรถ เดี๋ยวพาไปเบิ้งรถแดนเซอร์ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปดูแรด เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถแดนเซอร์ก่อน นะครับ อันนี้เป็นรถแดนเซอร์อู้คือดีแถววะ อันนี้เป็นรถแดนเซอร์โอ้เย็นจังเลย เอา ที่นั่งสบายด้วย
นั่งนี่หรือเปล่าจ้า
เป็นตาบอผ้ากันนอนเนาะครับ
กว้างอีหลี อันนี้รถแดนเซอร์พี่น้องน้องเจนนี่เซโฟกับซิมาคันนี้
แมนค่ะ
เจนนี่น้องบอลน้องบอลก็ขึ้นคันนี้ครับ น้องทีม
อะไรพี่จังนั่งคันนี้เหรอ
ไม่พี่มาไลฟ์สด
แกนั่งตรงกลาง
คันนี้ก็จะเป็นแดนเซอร์นะครับมีพี่เจนนี่น้องสแตมน้องน้ำตาลนะครับแล้วก็ น้องฟิล์มน้องบอลพี่ชอปเปอร์น้องซีแกรมแกรมไปคันนี้ติลูก โอเคอ้าวไออาร์ตนะครับน้องอาร์ตน้องอาร์ต เอากำลังเสียว่าน้อง อันนี้พอจอก็
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราเล่นอยู่อำเภอพยุหน้าอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับผม
เราเริ่มรันตั้งแต่4 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
รอมาดูเอวชินจัง ชินจังจากควง
ชินจังจากควงเอวน้องแต่บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะครับ บ๊ายบายรถคันที่หนึ่งคันที่สอง อันนี้ก็จะไปเบิ้งรถนักร้องบัดนี้พี่น้องนักร้องนะกันนี่นาชีวิตจะเหลือแต่นักร้องใช่นะครับเพราะว่านักร้องผู้หญิงก็ขึ้นคันนี้หมดแล้ว เสียเหลือศิลปินแล้วก็ช่างแต่งหน้านะครับคันนี้ก็จะเป็นรถของศิลปินแล้วก็เป็นช่างแต่งหน้า ครับน้องคอปเตอร์ก็จะขึ้นคันนี้นะครับ เอา ไอ้โบนังไหน ไอ้โบนั่งไหน ผมนั่งนี่ก็ได้ป่ะญาดอก ไอ้โบนั่งไหนก็นั่งรถพ่อใหญ่ หรือว่าไอ้โบสินั่งไหน อันนี้คอปเตอร์ ไปขึ้นไปผู้จัดการสิขึ้นไหน นั่งไหน ว่านั่งหนาบ่ นั่งได้ก็นั่งนั่งหันก็ได้นั่งนี่ก็ได้ ไปผมไปนั่งข้างหลัง
โอ้ยสบายสบาย
อย่าอยากมาข้างหน้าแล้ววินมาก
เตี๋ย
ที่นี่นั่งข้างหลังวิน
เตี๋ย
โอ้ยไปนั่งมึงซะก่อนนี่
ไปลอง
ไปลองมึงโลด
พี่น้อง มีหลานให้บอกลูกมีลูกให้บอกหลาน
เออจะใช่คำผมนี่ ผมจดไว้เรียบร้อยแล้วนี่ก็ที่ผม
อ้าวมาหาปอน เอากล่องมาใช่เอา
กล้องพูดไอ้โทรศัพท์พูดไอ้นี่
โทรศัพท์ผมเนี่ย
ก็มาแม่สนะ
เอากันเลย
มาอย่ามา เขามีขากล่องมั้ยพี่น้อง
ปาร์ต ออนซ่อนพอกล่องเถอะ
ออนซ่อนโอ้ยบักลาแห้งได้ลายก็อันพ่อบนตัว
บอได้แม่หักตึกทียังขี่ทีอยู่ดิ
ว้าย
ไอ้ออกไล่สด
หยอกหยอกแม่หักคำเตือนนี่ดิ
เอ้ยบ่ทันแล้วล่ะ ปาแซ่ซี่เพิ่นได้รับ อันนี้เบิดแล้ว เพิ่นได้รับส้มและรับฟังและรับรู้เบิดแล้ว
หมดเลยแน่นอน
หมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้ว
ป้าดคนขึ้นมาเบิ่งเป็นหมื่น คน ครับ
ดีแล้ว
โอ้ยก็เลยเฮียลงเบิดซะ
มันไม่ใช่ความจริงนะครับแม่
เดี๋ยวคนบ่ได้ยินเหรอ
มาบ้านเราอำเภอพายุศรีสะเกษเราอะ
เอากระถิ่น
คนที่เขาฟังเขาจะเข้าใจผิด
เดี๋ยวแต่
จะโดนหมด
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ศรีสะเกษอำเภอพายุ
วันนี้เขาใส่รถตู้สองคันพี่น้อง แบ่งเป็นโซนของศิลปินแดนเซอร์ แล้วก็นักร้องหญิงอยู่คันหลัง คันหลังต้องซีมา
คันนี้มีแต่ผู้ชายนะครับ
มีแต่ชายล้วนนะครับผม
เอากล่องมาเบิ่งด้วยก็ไส้ล้วน
นี่ครับ นี่แต่ชายล้วนนะครับ
อันนี้มือเบสนะคะอันนี้มือเบส มือเบสของวงโตเกียว
สวัสดีค่ะ ผมเป็นผู้ชาย
เดี๋ยวว่าทักทายก่อน
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ
อันนี้ก็เป็นพี่อาร์มช่างแต่งหน้า รถคันนี้จะมีแต่ผู้ชายแท้นะครับ มีแต่ชายแท้เลย
รถคันนี้มีแต่ชายแท้
อันนี้มือเบียด อันนี้มือเบียด
อันนี้เป็นมือเบสนะครับ
วันนี้บัตรนอนนะคะ เพราะว่ารถว่างเวอร์
โอ้ย วันนี้มีแต่คนใส่ขาวดำเนาะ
โอเคครับ เดี๋ยวฮอดงานเดี๋ยวสิไลฟ์ให้เบิ่งอีกทีเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวฮอดงานเดี๋ยวสิไลฟ์ให้เบิ่งอีกทีนะครับ ตอนนี้เฮาสิเดินทางแล้วนะครับ ถึงงานเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดู วันนี้ไม่มีทีมไลฟ์จากบ่าวผู้ไทยนะครับ อาจจะเป็นไลฟ์สดจากโทรศัพท์ เพจโตเกียวมิวสิก ก็ฝากพี่น้องติดตามนำเด้อครับเด้อ ตอนนี้ทุกคนก็เดินทางแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณครับ